กินเขากับแกงหอย
ต้องไผมาเนาะ
อะไรนะ
อืม
โอ้ยป้าปานนายกลืมแล้วเนาะ
อืม
ยังว่าลืมเธออามเต็มบ้านอยู่นะ
เออเด้อส่งนายกเด้อนี่ป้าปานจนมาดะได้นี่ลืม ทำเต็มพวกตัวบ้านก็เลยลืมป้าปาน
โอนไปทีหลังก็ได้อ่ะ
แกงหอยใส่ปลาแห้ง
โอนไป
ซอยเป็นการงานซอย เป็นจังไหน
ยังไม่ทันกินเลยนะ
ซิมเบิ่ง
โอ้ยหอน
ยังไม่เข้ากล้องกับลุงเอกวะย่า
บ่
เข้ากล้องหน่อย
หอยจูบนี่คันบดจูบบ่ได้กิน
ออกบ่
บ่ทันออก
มันฮ้อน
สงสัยต้องใส่ไม้แคะใช้ตัวช่วย
มันจอยแห้งจนมันอันนี้บ่ออก
ก็โอเคนะ
ลอย
จุบออกบ่ล่ะทีนี้อามเอาไหม เอาอยู่บ่
เอาอะไร
แกง
ไม่เป็นไรน้องเอาไว้ยากกิน
เอาไปให้แต่คุณตาเนาะ
แล้วแต่เอาไว้
ไม่สิเอาไปเพราะว่ามัน คุณตาที่บ้านบ่มีต้องจิ้มแม่นบ่
เออจิ้มจะเป็นไรโต
คันบ่จิ้มบ่ได้กินแม่นบ่นี่
โอ้ยวันนั้นเห็นบ่เห็นมา ที่เราทำนิดหนึ่งแบ่งกันยากก็ต้องอันนี้วันหลังให้มันเยอะนะ
อืม อืม
แกก็อยากกินเหมือนกันแหละ อ่ะไม่เอาหรอกเอาให้คุณตาก็ได้เดี๋ยวเอาไปให้
อืม
ชิวาแก
ไม่ได้อามตักข้าวมากินกับพี่นะ
กินแล้วอำกินตั้งสองสามจานเลย
บอกได้ยังกินเขาอยู่
ผัดอันนั้นเนื้อผัดเครื่องในเลยอ่ะไก่แซ่บ อร่อย เลยอยากกินโค้กบอกไอ้ยืมตามมาเด้อโอเคจะเลี้ยงโค้ก
อืม อืม
มันก็กินข้าวต้ม
พี่บอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วโว้ยอย่าโทรยิงเลยให้ห้าเสียงตัวเว้ย <coughs> เกิดยังมามันบุคคล ชีวิตเราอย่าอยากได้เงินมาก
ไม่ประกันของมัน
เราป้องกันอยู่แต่ว่า มันสีเกียรมันแรงว่ะ
ไม่ได้
มัน29คนนั่นนะ
มันมีสายพันธุ์อยู่ที่เอ็ดเหรอ มันนี้มากเลย
ไม่ไปถ่ายทำครูบ๊อบเห็นไหมช่องอื่นเข้ามาถ่ายทำครูบ๊อบเลยเนี่ย
จริงครับผมเจ๊ก็ จะไปแล้วนะเจ๊ยังไม่ได้เลยสักทีอยู่
อืม
อยู่ในบ่อทำอะไรอยู่วะ ตัวกวนกัน
อืม เข้าสวนมั่งปานนี่ ยังแต่ฝนตกดูน้ำ
อืมไป
ลมพัดดีอยู่ได้ล่ะมันม่วงลงอื้อๆเนาะ
อ่า โอเค
เมื่อวานก็ได้สองคลิป คลิปเล่นฮันลาฮุ กับคลิปนั่งบนโควิด
ดูอยู่
ว่าสิได้ไปวัดซุมื้อเลยอาเอ้ย
ก็บอกว่า FC ลุงเอกไง
ลูกเธอการกับลูกก็มีเซาเกิดกุมหันตรัง
อืม
เป็นจังไดพานอยู่บ่เอ๋
จากเด็กเนาะกับว่ามันก็แสบอยู่เลยนะ
ลุงเอกกินไว้แซ่บหมดละยา
บอ
มีอะไรที่ยาทำลุงเอกไม่แซ่บบ้าง
มันก็มีอยู่ถ้าไหนไม่อร่อยพี่ก็จะบอกว่าไม่อร่อยนะ
<laughs> มีบ่ยาก ทำมาให้กินโตขนาดนี้มีบอกว่าไม่อร่อยน่าบ่านะ
อืม
เออลุงเอกนี่ไม่ไหวเลยโอ้
โอ้โหจึงเลี้ยงลูกเยอะแยะล้น
อืม อามไลค์ไม่ได้เลยมันบล็อกอาร์มไม่ให้ไลค์ไม่ให้นี่
ใคร
Facebook
ทำไม
คนแพง
หืม
ไม่รู้
<coughs> เราทำผิดกฎอะไรวะ
มันบอกว่า เราจำกัดการโพสต์การแสดงความคิดเห็นการทำอื่นๆของคุณเป็นระยะเวลาหนึ่งเพื่อป้องกันการสแปมในชุมชน อามสงสัยโพสต์แต่ละครั้งได้อันนี้เยอะไหม ได้ยอดไลค์
เออ
เออ มันเลยไม่ทำ
ทุกวันนี้มันปิดกั้นการมองเห็นตัว เขาว่านะ
อืม เนี่ยไลค์ก็ไม่ได้เลย
อยากให้คนเห็นของเราเยอะก็ยังไงล่ะ ต้องเสียเงินใช่ไหมล่ะ ถ้าเราเปิดเพจเปิดอะไรใช่ไหม
ไม่ซีรักไลค์ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ฟังครับซื้อ ให้แต่มันคุยแชทได้ก็พอ
มึงเอาไปให้ลุงกันไป
อืม
เดี๋ยวเราทานร้อน
เอากินข้าวแต่เราไว้กินเที่ยง
เพื่อเราทานเขา อยากจะกินแล้วแหละเผื่อเข้าเที่ยงก็ได้
อืม
แต่ไปให้เราหนอนมาทานเรากินด้วย
โอ้เรามากินเรากินตรงเวลามันที่สตางค์